นี้ฝนตกค่ะ ไม่ได้ไปออกกำลังกาย เรามาทำขนมปังชิโอะปังกันนะคะ นวดแป้งเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ชิโอะปังพร้อมค่ะ หลังจากนวดแป้งแล้วก็มาปั้นเป็นรูปนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมนึ่งค่ะ จะเตรียมอบค่ะกำลังอุ่นเตาค่ะ
นี่ทำอะไรครับ
โรยเกลือค่ะ ชิโอะปังก็คือขนมปังเกลือนะคะ ปรับไฟที่สองร้อยยี่สิบแล้วก็ ยี่สิบห้านาทีนะคะ ว้าว ปิ๊งปิ๊ง